อังกฤษแท้ครับ
คนที่เคยซึ้งใจ
Soundcraft อังกฤษแท้
ขอเรือ
โคตรสุดโคตรใหม่มากครับ ตัวนี้เรากล้าบอกได้เลยว่าน้องๆป้ายแดงเหมือนตอนออกใหม่จากโรงงานเลย จะเรียกว่าเก่าเก็บก็พูดได้เต็มปากว่ามันใช่สภาพนี้จริงๆนะครับ หลายๆคน และผมด้วยนะครับ ชอบมากๆเลย ไอ้รุ่นพวกเนี้ย Soundcraft Spirit Live โฟร์ Live โฟร์ ทู นะครับ บางคนก็จะบอกว่า โอ้ยมันเก่าแล้วจะเล่นทำไมซื้อดิจิตอลดีกว่า แล้วแต่ท่านทั้งหลายนะครับ แต่ในวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาเล่นและอธิบายคร่าวๆให้ดูพร้อมกับคืนนี้นะครับ ได้ราคาพิเศษ เหมือนเดิม กติกาเหมือนเดิม ถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้นะครับ เหมือนเดิม อย่างวันนี้ลูกค้าเก่าก็ยังว่าเจอราคาของ จี เอฟ สิบหก เข้าไป ไม่รอช้านะครับ มาเอาเรียบร้อย โดนโปร อาร์ สาม ไปอีกเครื่อง คลิกเลยนะครับ อ้าววันนี้ หลายๆคนอาจจะยังรู้จักและไม่รู้จักครับ Soundcraft ตัวนี้เป็น Soundcraft ที่สมัยก่อนเนี่ยนะ วงดนตรีใหญ่ๆเราเนี่ย ร้านอาหารผับบาร์ทั้งหลาย ใช้ตัวนี้ในการเล่นสดนะครับ เล่นสดเล่นคาราโอเกะเวที หมอลงหมอลำใช้พวกนี้หมดนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะเจอสภาพเครื่องของรุ่นเนี้ยที่เราเจอใน Facebook ส่วนใหญ่เลยนะ ค่อนข้างจะเละ สนิมขึ้นเยอะเกอะกังเละ แล้วก็ภายในช้ำมาก เพราะว่าอะไร เครื่องรุ่นเนี้ยอย่างอย่างที่บอกส่วนมากก็จะเป็นพวกผับ พวกหมอลงหมอลำเนี่ยยิ่งหมอลงหมอลำนี่หนักหนักมาก เพราะว่าเขาใช้งานในฤดูกาลเขาเนี่ยเจอฝุ่นเจออะไรเนี่ยมันไม่เหมือนแบบนี้นะครับ แบบนี้ส่วนมากจะอยู่ในห้อง ห้องต่างประเทศ สภาพเลยได้แบบนี้เก่าเก็บมาผมสู้ตายเลย คือเจอสภาพสวยๆแบบเนี้ยผมสู้ เพราะเรารู้คุณสมบัติของเครื่องมันดีว่า เสียงแบบเนี้ย ต่อให้รุ่นใหม่ๆมันหาจับจับยากเสียงแบบนี้หาตัวจับยากมากเลย คือเนื้อของความเป็นอนาล็อกแท้ นุ่ม อุ่น หนา ลึก อ้วน ใน mix รุ่นใหม่ๆทำไม่ได้ครับ แต่เด็กรุ่นใหม่บางทีก็ไม่เข้าใจ เพราะเขาไม่เคยผ่านมาณจุดนี้ เขาผ่านมาอนาล็อกรุ่นหลังๆ แล้วก็ไปดิจิตอลสัมผัสแต่ความบาง เหมือนเด็กรุ่นใหม่ครับ ฟังแต่ YouTube รู้เกิดมาเหมือนลูกผมมาเกิดมาก็รู้รู้จักแต่ YouTube ซี ดี คืออะไรอะป้า เทปคืออะไรอะป้า ไม่รู้จักนะครับ แต่พอเราเปิดให้เขาฟังนี่ ซี ดี เป็นอย่างนี้ลูกเทปเป็นแบบนี้ลูกเขาบอกอืมเสียงดีกว่า นี่ไง นี่ไง จึงเป็นจุดต่างนะครับ ตัวนี้มา สิบหก ไมค์โมโนเต็ม คุณจะไปเล่น แปด ลายเล่นทับลาย สบายสบาย วัดใช้โคตรดี ผมแนะนำ ใครที่มีร้านอาหาร หรือมีผับมีอะไรพวกเนี้ย หรือตามบ้านก็แล้วแต่ที่คุณเป็นคนที่ ทุ่มทุนกับการซื้อเครื่องเสียง ทุ่มทุนกับการซื้อตู้เบสไปเยอะแล้ว เนื้อไม่แน่น เนื้อลงไม่ลึกไม่อ้วนไม่ตึบ แนะนำให้ซื้อรุ่นนี้ใช้นะครับ แล้วคุณจะบอกว่าโอ้จบจริงๆ หลายๆคนเนี่ยที่ผมขายคอร์สดิจิตอลไป แล้วบอกว่ามันยังไม่ได้เนื้อ ผมบอกไปเปลี่ยน mix เลย จบ ได้เห็นเนื้อแน่ๆ เพราะบางคนยังใช้ mix ก๊อปอยู่เลย มันไม่มีเนื้อนะครับ อ่ะ อันนี้ไมค์เนี่ย เดี๋ยวผมจะย้ายสัญญาณนะครับ เอามาเล่นตรงนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ อันนี้สัญญาณ จริงๆมันเล่นสัญญาณเพลงได้สี่สเตอร์นะครับ แต่ช่องสเตอร์เนี่ยมันมีแค่ low กับ high บางคนบอกอาจจะแต่งได้น้อยนะครับ เราจะเล่นแบบนี้ ไมค์นะครับ เราเสียบไปได้เลย แต่ถ้าสัญญาณอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าสัญญาณราย สัญญาณมาจากมือถือ มาจากเครื่องเล่นโน้ตบุ๊ก มาจากเครื่องเล่นบลูทูธ คอมพิวเตอร์ต่างๆ เราควรเสียบช่องนี้ให้ความรู้อีกนิดนึง ไอ้พวกที่ไปหลอกคุณทั้งหลายนะครับ นี่เห็นไหม ไอ้หัวแจ็คเนี่ย ที่บอกเสียบคอมแล้วแม่งเสียงดีอ่ะ ดังดีอ่ะ ผมพูดกันตรงๆนะ หยาบๆเลยนะ อย่าว่าผมนะ เครื่องเสียงคุณไม่ดีหรือเปล่า คุณถึงต้องใช้ไอ้หัวแบบเนี้ย กับ mix แบบเนี้ย gain ขยายมันแรงเพราะมันเป็นช่องไมค์พี่ไปดู mix ตัวไหนก็ได้ มันเขียนว่า เอ็ม ไอ ซี มันเขียนว่าไมค์คุณควรจะใส่ไมค์พอคุณเอาไมค์มาใส่ช่องไลน์มันถึงค่อยไง เพราะมันไม่มี gain ขยายช่วย ทีนี้สัญญาณพวกเนี้ยไลน์เนี่ยมันสัญญาณมันมาแรง คุณยังไปใส่ให้มันแรงอีกมันก็แตก อ่ะใครเถียงก็เถียงมา มาวัดกันได้ว่ามันเป็นเรื่องจริงไหม คุณก็ไปเปิดสิ คู่มือมันก็บอกวิธีการถูกไหม ไม่งั้นเขาจะผลิตแยกมาทำไม ผลิตรูไมไมค์ไปเลย ไม่ต้องมาลายแล้วใช่ไหมใช้งานให้ถูกประเภทครับ และเสียงมันจะดีที่สุด ส่วนดังดีไม่ดังดีอ่ะคุณดูที่อุปกรณ์คุณ เครื่องปรุงคุณ มันถึงไหม กำลังขับถึงไหมนะครับ มันต้องดูตรงนี้ ไม่ใช่ว่า โอ้ยไปเชื่อเขาวันนี้ลูกค้าเหมือนกัน พี่ทำไมไม่ใช้หัวอย่างเงี้ยฟังเพลง ก็เลยเสียบให้เขาฟังต่อให้เขาดู มันพีคมันแตกนะครับโอ้โหอ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกัน เดี๋ยวเครื่องนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ สิบหก ไมค์ไม่มีเอฟเฟกต์มี aux ทั้งหมด ห้า aux เสียงที่ท่านได้ยินก็เป็นเสียงไมค์สาย ที่ผมใช้อยู่นั่นเองนะครับ aux ตรงนี้ main ห้า aux นะครับ นี่กรุ๊ปสี่ แล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์ก็คืออย่างที่บอกไปพวก mix ที่มันเป็นระดับใหญ่ professional เขามองว่าคุณไปหาเอฟเฟกต์เทพๆเอา ยิ่งสมัยก่อนนะตัวเนี้ยจับอะไรเทพรู้ไหมเก้าเก้าศูนย์ แทบจะทุกวง พอยุคใหม่ๆหลังๆมาก็อย่างที่บอกพอยุคที่เขามองว่าการเขี่ยมันง่ายมันจูนง่ายก็ใช่ผมไม่เถียงนะครับ แต่อย่างเราอยู่บ้านหรืออยู่กับที่อ่ะ มันทีเดียวมัน mix มันจบแล้วมันปล่อยวางได้เนี่ย ผมเล่นเอาเนื้อนะ สมมติตอนนี้ผมใส่เอฟเฟกต์ เอส พี เอ็กซ์ เอ้ยไม่ใช่ เอส พี เอ็กซ์ ผมใช้ Pro อาร์ สาม นะครับ ผมใช้ Yamaha Pro อาร์ สาม Low Cut หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน เมื่ออยู่ริมฝั่งชน ผมไม่ใช่คนร้องเพราะนะครับ แต่เราพยายามสื่อสารให้ลูกค้าได้ดูว่า เมื่อเราใช้คุณภาพเสียงมันเป็นแบบเนี้ย มันดีกว่าไหมนะครับ พอเราร้องไม่เพราะเนี่ย มันจะได้รู้ไงว่าเครื่องเสียงมันดีไหม ถ้าเราร้องเพราะอ้าวเครื่องเสียงไม่ได้ดีเท่าไหร่นี่หว่านักร้องมันมืออาชีพอ่ะก็โทษไปตรงนั้นตรงนี้อีกใช่ป่ะ คนเราเนี่ยเรื่องเยอะ <laughs> ปล่อยเขาไปครับพี่คนเรามนุษย์ก็เป็นอย่างนี้แหละ มีทั้งดีมีทั้งติชมบางคนติเป็นอย่างเดียวตัวเองดีหมดทุกเรื่องแต่ถามจริงๆดีไหมไม่ได้ดี ปล่อยเขาผมไม่สนบล็อกอย่างเดียว ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับอ้าว สี่สเตอริโอ บางคนไม่ชอบฟังนานๆก็ไม่เป็นไร นะครับแล้วก็อย่างที่บอกคุ้มคุ้มแล้วนะครับใหม่กิ๊กสภาพนี้เจอลูกค้าอีกคนหนึ่งวันนั้นถามว่า พี่เครื่องพี่สภาพใหม่ไหม ผมพูดไม่ออกเลยแล้วเขาไม่ดูว่ามันใหม่ขนาดไหนอะนะครับเครื่องรับประกันสามเดือนเหมือนเดิม ไปฟังเพลงดีกว่า ไปฟังเพลง กดไลน์ปึกปึกเห็นไหมถ้าไม่กดมันไม่ดัง
น
แผ่นซ้ายแผ่นขวาในกรณีที่เรา ใช้ในช่องโมโนนะครับ ถ้าเราไปช่องช่องช่องสเตอริโอเนี่ย
พักในร่มเงา ไม้
ไม่ต้องใช้เยอะเลยจบเลย นี่ gain สัญญาณ
ฉันมอง
เดี๋ยวเช็คหน่อยว่ามันมาเยอะไหม
เห็นนก บินกลับรัง
เนี่ยเราเช็คได้ว่ามันมาเยอะไหมนะโอเคพอดีแล้ว
ตะวันใกล้จะลับแล้วเห็นเรือแจ
นี่ อันนี้เดี๋ยวเราเร่งไฮเห็นไหม
ว
โอ้โหเบสเนี่ยโคตรนุ่มเดี๋ยวผมคัดนะเบส
เฝ้าแต่ครู
ทำไมผมถึงบอกว่ารุ่นนี้มันนุ่มลึกมากคุณดูมิกยี่ห้อไหนก็ได้อันนะปัจจุบันเนี่ย ดูดิไอเนี่ยมันลงได้สี่สิบเลยนะเบสอะ แล้วตอนเนี้ยผมคัดอยู่ประมาณเท่าไหร่ระหว่างสี่สิบกับหกเอกับแปดสิบก็คือหกสิบเฮิร์ตซ์ นุ่มไหมล่ะ
แม้เรือลอยลำ
ใส่หูฟังนะหรือไม่หาก็ ลำโพงหูบลูทูธดีๆหน่อย โคตรเทพอ่ะอังกฤษแท้ครับ
ที่เคยซึ้งใจ
Soundcraft อังกฤษแท้
ขอเรือนำเธอมาให้ ที
รุ่นสร้างชื่อเลยนะครับ Soundcraft ดังก็เพราะพวกนี้แหละครับ
ตะวันเมื่อจมแผ่นน้ำสายชนงามดังกำมะหยี่ โอ้ว่าดาวว่าดาวดวงนี้แสงพันริบรี คงริบรีเช่น เรา
โอ้ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบจริงๆนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับใครที่เป็นคนที่รักเรื่องของเนื้อเสียงนะครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังสมัยก่อนออกป้ายแดง หลักแสนนะครับไม่ได้ถูกนะครับหลักแสนของสมัยก่อนดีๆหลักแสนหลักล้านนะครับอันนี้แสนหลักแสนนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ฟังอีกนิดนึงเดี๋ยวเราไปพูดกันเรื่องราคากันนะครับ นี่เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงหน่อย นี่ชอบเพลงนี้จริงๆเลย เพราะอ่ะ โดยเฉพาะผมยังอายุไม่เยอะนะแต่ผมชอบฟังพวกนี้แหละมันเพราะนะครับ
บุญฉันมีแต่คงไม่ถึงฟ้าจึงไม่เวทนา คอยเฝ้าแต่คอยทุกคราดวงจันทราไม่ลอย เลื่อนมาใกล้เรา คงแงนคอยแต่คอยหายเสียดายดวงจันทร์ไม่บรรเทา ลอยลับไม่เหลือแม่เงารู้หรือเปล่าว่าเรานี้ช้ำชอกหรือดี เธอเป็นดอกฟ้ารู้ไหมว่าเราเป็นดัง
อ่าไปกันเรื่องราคากันเลยดีกว่านะครับ สำหรับตัวเนี้ยนะครับสภาพที่ผมเคยขายนะอ่าสภาพที่ผมเคยขายเนี่ยที่ว่าลองลองกว่านี้หน่อยที่ผมเอามานะครับผมขายอยู่ประมาณ สามหมื่นหกพันห้าร้อย วนๆเวียนๆอยู่แถวๆนี้นะครับเพราะหนึ่งตอนเนี้ยไอ้เครื่องรุ่นเนี้ยราคาประมูลมันมาสูงกว่าเดิมเยอะมันหายากนะครับมันผลิตมาหลายสิบปีแล้ว จำไม่ได้ว่ายี่สิบอัพหรือเปล่านะครับ และกับการที่เราจะหาเครื่องได้สวยขนาดนี้มันหายากประมูลค่าส่งมาจากญี่ปุ่นอะไรพวกเนี้ย มันประมูลราคาสูงนะครับแล้วก็ต้องมารื้อเช็คหมดเลยนะครับทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับรับประกันให้คุณอีกสามเดือน สภาพรองกว่านี้เคยขายอยู่สามหกห้านะครับ แต่ตัวเนี้ยกิ๊กขนาดเนี้ยผมมองว่าผมจะขายสัก ราคาปกตินะ ปกติผมจะขายสัก สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย ใครบอกแพงเชิญ เชิญที่อื่นได้เลยมีปัญหาไม่ต้องยกมาไม่ทำให้แต่เครื่องเราไม่ต้องกลัวไม่มีจีไม่มีเดือดไม่มีฮัมไม่มีคอแคก แล้วผมก็รู้ด้วยอาการเนี้ยถ้าคนไปจับมือสองข้างนอกถูกๆคุณเจอแน่จีเดือดฮัม และค่าซ่อมอ้วกครับและหาช่างเก่งๆยากเพราะมันเป็นที่ระบบข้างในมีปัญหาอันนั้น เจอแน่นะครับแต่ของเราทำคลิปหมดแล้วนะครับ ปกติ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย คืนนี้นะครับตอนนี้สองทุ่มครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงจุดห้าสิบเก้า ของวันที่สิบเอ็ดนะครับคือวันพรุ่งนี้ ผมให้ราคาพิเศษไปเลยคือ แบบว่ามาเร็วไปเร็ว ไม่ต้องเก็งกำไรกันเยอะแยะอะไรนักหนาคือเอากำไรบางๆเลยนะครับแล้วก็เอาให้ลูกค้าได้ของสวยไปเล่น ถ้าวัดไหนซื้อกรุณาสกิดมาหาผมอีกนิดนึงเดี๋ยวจะ ทำบุญพิเศษไปให้อีกหน่อยหนึ่งนะครับถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดผมและลูกผมด้วยผมก็จะจัดให้อีกอีกจิตนึงเลย ผมจะขายนะครับ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเนี่ย วันนี้นะครับวันที่สิบถึงวันที่ สิบเอ็ด เวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้า นาที ผมให้ สามหมื่นหก พันเก้าร้อย ถึงเที่ยงเป๊ะ ผมก็เก็บแล้ว ผมไม่ได้สนใจแล้วว่าจะต้องขายเร็วหรือหรือจะขายได้วันไหนนะ ผมก็จะขาย สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย รับประกัน สาม เดือนนะครับ เพราะว่า หนึ่ง ต้นทุนมันมาแพง แล้วจะให้มากำไรบางเจี๊ยบกว่าจะได้เครื่องมา กำไร ห้าร้อย ตายอะสิ ทำแทบตาย ค่าน้ำมันวิ่งไปวิ่งมาไปเอาของไปเช็ค กำไรสักห้าร้อยตายสิ ใช่ไหม เป็นคุณคุณเอาไหมล่ะ แล้วของมันไม่ได้หากันง่ายๆ เหมือนเราเดินเข้าเซเว่น นานๆเราจะได้เห็นสภาพนี้ แต่วินาทีทองคือเรา ไม่เป็นไร ลองดู ไม่ต้องเก็บนานก็เอากำไรบางๆไปเลยนะครับ แต่การ service สามเดือนเหมือนเดิม มีปัญหายกมาได้ตลอด เอาไหม สามหมื่นหกพันเก้าร้อย ถ้าสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง รับรอง ไม่ผิดหวังหรอก ดีแน่นอน จับเอาเลย คุณอยากได้เอฟเฟกต์ตัวไหนใส่จับได้เลยนะครับ มี aux ให้เล่นตั้งห้า aux สบายครับ อ่ะ อย่าลืมนะครับ บางคนบอกว่า โอ้โห พี่หนึ่งไม่เคยทันเลยนะครับ คือเราต้องพยายามกดติดตามแล้วกดถูกใจบ่อยๆนะครับ หรือก็ให้มันแจ้งเตือน มันจะมันจะได้แจ้งเตือนเราบ่อย บางครั้งใช่คุณมาถูกใจ แต่คุณไม่ได้ เอ้ย คุณมาติดตาม แต่คุณไม่ค่อยได้ถูกใจอ่ะ เฟซมันไม่ค่อยได้ อ๋อ คุณไม่ค่อยได้สนใจคนนี้ใช่ไหม มันก็ไม่ค่อยแจ้ง แต่ถ้าคุณมากดถูกบ่อยๆ มันเด้งปึ้งเลยนะครับ แล้วคุณจะทัน บางคนบอกไม่ทันสักทีนะครับ อย่าคิดนานนะครับ ของเราเนี่ย จบแน่นอนนะครับ คือเราเป็นคนอย่างเงี้ย จบแน่นอน อย่างวันเนี้ยครึ่งวันเช้าผมไปอยู่กับวัด ได้กินข้าวฟรีเลย และไม่ได้ว่ากินข้าววัด <laughs> เขาให้ตังค์ไปกินร้านอาหารเลย <laughs> ว่า โอ้ช่วยเยอะมาก ตังค์ก็ไม่คิดนะครับ ปะไปอยากกินอะไร เอาตังค์ไปกินเลย อันนี้ผอ.เขาให้ตังค์ผมนะ ไม่เกี่ยวกับวัด <laughs> เป็นไง เราทำคุณภาพครับ ได้แบบเนี้ย อ่ะ
เสื้อผ้าเราซื้อหามาเพียงปิดความอาย
โอเคสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ด้วยครับ รับรองได้ว่าถ้าคุณพลาดตัวนี้ความสวยระดับนี้ผมก็ไม่รู้จะขุดจากไหนให้
ข้าวของคนเรามีมากมาย กลับลดกายไปเทียบกับมัน
เพราะตอนแรกๆผมก็ว่าจะเก็บไว้เองเหมือนกัน แต่ บางครั้งนะครับ ไปอยู่กับคนที่เขาอยากได้อะ
เห็นแต่งกายดี
มันมีหลายคน และยิ่งไปอยู่กับวัดเนี่ยผมชอบเลยนะ
ก็ผูกไมตรีเข้าไว้ ใจนั้นเป็นอย่างไร
โอ้โห มันเพลิน เดี๋ยวฟังแป๊บนึง
ทราบไหม
เพลินมากครับ
ที่ไปผูกพัน แม้แต่งมอซอเขาก็รังเกียจยามเหยียดเดียดฉันใส่หน้ากากหา
อื้อหือ เสียงเต็มหูมาก
แต่งตัวเชิดฉันก็มีเกียรติดี เราหันไปมองยกย่องอาภรณ์ประดับร่างกายแล้วผู้คนที่จนเหลือหลายก็คงแนงนายสิ้นไร้ราศี จึงเป็นโชคให้วายร้ายอาศัยมาร่วมคลุกคลีเที่ยวแทรกแซงสังคมผู้ดี ให้มองมีราคียอบย้อน
โอเค ถ้าไปอยู่วัดนะ ผมยิ่งดีใจเพราะอะไรรู้ป่ะ ของดีๆอ่ะ แล้วมันได้ไปใช้งานอ่ะ มันก็เหมือนกับเราทำบุญไปทุกๆวันอ่ะ อย่างวันก่อนเนี่ย ผมเอาไมค์ไปถวายอ่ะ วันเช้าก็หลวงพ่อส่งรูปมาแล้ว ส่งวิดีโอมา ผมก็เห็นรูปเขากำลังใช้ไมค์ผมอยู่ แล้วก็สวดทุกเช้าตีห้าครึ่งนะครับ ผมก็ภูมิใจอย่างน้อยไมค์ผมมันก็ทำให้เสียงมันก้องกังวานทั้งวัดน่ะ แล้วเป็นเสียงสวดมนต์น่ะ ผมแม่งก็ได้บุญทุกวันน่ะ ผมก็เอออิ่มใจนะครับ อ้าว ถ้าวัดอยากได้นะครับ วัดไหนอยากได้ ผมจะร่วมทำบุญด้วยนะครับ ผมก็จะลดให้อีกนิดนึงนะครับ อ่ะ สำหรับใครที่ชอบ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง ครับ